สวัสดีครับ พบกับผมช่างไฟหัวใจเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ เขามาซ่อมไฟในบ้านให้เพิ่นครับ ไฟฟ้า ดับทั้งหลัง เบรกเกอร์ตัดนะครับ สาเหตุก็มาจาก การที่เพิ่นใช้กระติกน้ำร้อนไฟฟ้าแล้วก็ ใช้ปลั๊กพ่วงเสียบนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ ไฟ ตัดนะครับ เบิ่งแล้วก็ ปลั๊กพ่วงช็อตนะครับ หลังจากนั้นผมก็ กดเบรกเกอร์ขึ้นเบิ่ง ครับเบรกเกอร์บ่ตัดนะครับเบรกเกอร์บ่ตัด เพื่อความมั่นใจ ก็เลยตี หาหลอดไฟนะครับทดสอบว่าไฟสิมาบ่ เป็นสั้นสองครับเนี่ย สั้นที่สอง ครับช่วงหม้องนี้ก็มีแต่ขาหลอดครับบ่มีหลอดไฟก็บ่รู้จักว่าสิทดสอบแบบใด ก็เลยให้เพิ่นทดสอบจากข้างล่างครับ ไปยังไงอั่นเปิดไฟทางใต้ดูมันติดบ่ ติดเป็นบ่ ครับครับโอเค หลังจากนั้นก็ได้ นำปลั๊กนะครับมาซ่อมให้เพิ่น นะครับเป็นปลั๊กที่เพิ่นแก้ไขเองครับแล้วก็เฮ็ดบ่ดี ก็เลยเฮ็ดให้ช็อตได้นะครับ เบิ่งจาก ลักษณะภายนอกแล้ว ก็พอสิเบิ่งออกนะครับว่าเป็น สายไฟขาดนะครับ ทองแดงแตะกันนะครับ เดี๋ยวก็ม้างเบิ่ง แกะเบิ่งครับ นะครับพอแล้วครับพอแล้ว จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ทองแดงแตะกันนะครับเลยเฮ็ดให้ไฟช็อต ก็สิเฮ็ด บัดจีเพิ่นใหม่ครับ ช่วงนี้ผมก็แก้ไขให้เพิ่นแล้ว ครับ เป็น นะครับชิ้นส่วนตัวนี้ครับที่เพิ่น แก้ไขเองแล้วมันมีปัญหานะครับ ผมก็เลยตัดออกเลยนะครับ นี่เป็นจุดที่ผมบัดจีใหม่นะครับ เสร็จแล้ว ก็สิเช็คเบิ่งครับ ว่าวงจรที่ผมซ่อมมา ใช้ได้บ่ ครับ เช็คเบิ่งทั้งสอง ลายนะครับทั้งสองขาเลย เข็มขึ้นครับโอเค ลายแรกใช้ได้ เบิ่งลายที่สองนะครับ ลายที่สองก็เข็มขึ้นคือครับเข็มขึ้นโอเค ลายที่สองบ่มีปัญหานะครับใส่ได้ วันนี้ ต่อไปก็สิเช็ค ที่ขาปลั๊กว่าครับ เช็คที่ขาปลั๊ก นำขั้วมิเตอร์ครับ มาจี้กับขาปลั๊กทั้งสอง เข็มบ่ขึ้นครับเข็มบ่ขึ้นแสดงว่าโอเค ใช้ได้ครับผ่าน วันนี้ก็สิประกอบ ขึ้นเพิ่นแล้วครับที่นะ ใส่เทปพัน ให้เพิ่นเรียบร้อยเลย ครับ ช่วงนี้น็อต ครับน็อตขาดครับขาดทั้งในก็เลยขันบ่ได้ก็เลยต้องใส่เทปพันให้เพิ่น ถ้าเกิดว่า ท่านใดใช้ไฟนะครับ ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วก็ ใส่ปลั๊กพ่วงแบบนี้นะครับ เกิด ในระหว่างช่วงที่ใช้นั้นเบรกเกอร์ตัดก็แสดงว่าเป็นย้อนตัวนี้แหละครับเนี่ยปลั๊กตัวนี้แหละ ถ้าบ่อยากเอิ้นช่างก็หาปลั๊กนะครับซื้อปลั๊กมาเปลี่ยนใหม่ นะครับถ้าเบรกเกอร์บ่ตัดก็แสดงว่าใช้ได้ล่ะครับ ก็สิส่ง น้ำคืนเพิ่นล่ะครับที่นะ ขอขอบคุณสำหรับการ ติดตามและก็การรับชมนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ